สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ วัดบางนมโคนะครับหลวงหลวงพ่อปานนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะนี่แล้วก็ถึงบริเวณวัดกันแล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อปานกันก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันต่อ นี่นะครับ ก็โอ้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะเลยทุกคนสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมนะ มีคนเข้ามาชมบารมีนะหลวงพ่อปานกันเยอะเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะนี่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิด แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะบริเวณตรงนี้ เข้าไปด้านในกันเลย นะครับ นี่นะบริเวณด้านในนี้ก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อปานก็มาปิดทองกันได้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ ก็จะมี วัตถุมงคลนะเป็นรุ่นเก่าๆที่เขา ถวายแล้วก็มา ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันด้วยนะเนี่ย พระเครื่องรุ่น หลวงพ่อปานนะ นี่นะครับหลวงพ่อปาน มันก็เป็นเหมือนหุ่นขี้ผึ้งนะ หลวงพ่อปานด้านหลังก็จะมีเนี่ยจัดแสดง นะครับให้ชม นะสำหรับวัตถุมงคล เอ่อ เก่าๆรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อปานนะครับทุกคน นะ นี่ก็เป็นตั้งแต่ปีสองเจ็ดเลยนะครับ ปีสองเจ็ด เนื้อดิน นี่หลวงพ่ออุไร ก็เป็นรุ่นเก่าๆนะที่จัดแสดง ส่วนจุดบูชาวัตถุมงคลนะของวัด บางนมโคนะวัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะบริเวณด้านนี้ นี่ พระชุด หกพิมพ์ เนื้อผงปีหกหก ห้าร้อยบาท ก็จะมีหกพิมพ์นะ นี่ชุดละห้าร้อยบาทอันนี้องค์ละร้อย ปีหกหก ปีหกหก หลวงพ่อปานนะ ปีหกหกชุดละ ชุดละห้าร้อยถ้าแยกก็ชุดละหนึ่งร้อยเอ่อองค์ละหนึ่งร้อยนะปีหกหก นะครับ อันนี้พระพิมพ์ประทับสัตว์หกพิมพ์ สร้างวิหารปีหกสาม ด้านในเป็นรุ่นเททองหลวงพ่อปานองค์ใหญ่นะปี สองห้าสี่เก้าเป็น เนื้อดินพิมพ์ทรงไก่นะครับ พันห้าร้อยบาท รุ่นสร้างเขื่อน รุ่นสร้างเขื่อนครั้งแรกปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง พันห้าร้อย นี่ก็ชุดละห้าร้อยนะ อันนี้ก็จะชุดเอ่อองค์ละร้อยนะนี่ มีครุฑ หนุมาน นะครับ ไก่ นะครับปลานก เม่น อันนี้ไก่สี่เส้นมีไก่สี่เส้นมีไก่สามเส้น นะครับแล้วก็ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตก็สองร้อยอันนี้ร้อยหนึ่ง หลวงพ่อปานลมดำห้านิ้ว ปีหกเจ็ดนะพันห้า อันนี้ล็อกเก็ตหลวงพ่อปานนะปีห้าเก้าสามร้อย อันนี้เหรียญเสมาหลวงพ่อปานเนื้อกระไหลเงินลงยาสร้างปีห้าเก้าสามร้อยนะ สามร้อย อันนี้เป็น กระไหลทอง กระไหลทองปีห้าเก้า ร้อยห้าสิบ รูปหล่อร้อยองค์จิ๋วนะ ปีห้าเก้า อันนี้ก็ไหลทอง องค์ละหนึ่งร้อย ด้านล่างก็จะเป็นผ้ายันนะ ผ้ายันนะครับผมรูปภาพห้าสิบบาท
ที่โทรมาหาไม่เคยรับเลย
อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปาน ล็อกเก็ต
พูดอะไรให้ไกลตัวเนาะ
สติกเกอร์ยันเกาะเพชรนะครับตะกรุด เกาะเพชร ร้อยยี่สิบ ด้านนี้ก็จะเป็น ปีสามหกนะปีสามหก ปีสามหกนี่หลวงพ่อปาน ปีสามหก เสาห้าปีสามหกนะ นะครับก็เป็น พระเนื้อดินรุ่นสร้างเขื่อนปีสี่แปด สี่แปด อันนี้หลวงพ่อปานปิดทองคำ ขนาดเก้านิ้วนะ แปดพัน บาท แบบใส่กรอบก็มีนะแบบใส่กรอบ ใส่กรอบ นะครับ ก็อันนี้เป็นชุดชุดหกองค์เลย นะครับหกพิมพ์ด้วยกันนะพันหก อืมพันหก อันนี้ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อย มีหนุมานมีไก่นะ มีปลา ก็สามารถนะเข้ามาชมกันได้นะที่ วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะมากราบหลวงพ่อปานกันนะครับผมนะ นี่ ก็คนมาเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะวันอาทิตย์นะครับนี่บรรยากาศของวัดบางนมโค อ๋อตรงนี้เป็นอัฐิหลวงพ่อปานนะครับทุกคนนะ นี่อัฐิหลวงพ่อปานนะครับสาธุครับ ด้านหลังก็ชมกันได้นะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับมีจัดแสดงให้โชว์ ให้ชมกัน ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะของ วัดนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันหน่อย นะครับผมยังไม่เคย รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะบริเวณด้านหลังนู้นนะครับ นี่ อ้อมมาบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ หลังจากที่กราบหลวงพ่อปานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ด้านหลัง มันก็จะมีเจดีย์อยู่ นะครับ บริเวณด้านหลังตรงนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะของทางวัด นะครับมีอ้อมไปด้านหลังนู้นนะเดี๋ยวมีอะไรให้ชม นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่อ้อมไปด้านหลังตรงนู้นนะครับ วิหารนะเป็นวิหาร อันนี้ก็เป็นโบสถ์ของทางวัดนะครับผม มาแล้วต้องเดินให้ทั่วนะครับทุกคน นะครับเพื่อรีวิวเก็บบรรยากาศนะนะครับอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงนะบูรณะเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยว จะได้อัปเดตนะครับจะได้อัปเดตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโบสถ์นะของทางวัด นะก็มีประชาชนมาทำบุญเยอะเลย อ๋อวันนี้มีงานบวชนะครับ วันนี้มีงานบวชนะ วิหารโสนันโท นะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้เข้าชมไหมนะครับวิหารโสนันโทนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะ ขึ้นชื่อว่าเลาะไปทัวร์นี่ต้องเลาะนะเลาะเลาะทั้งวันจริงๆนะครับ นะ นี่เดินอ้อมไปข้างหลังเลย เป็นวิหารนะครับไม่แน่ใจว่าเปิดให้เข้าชมหรือยังนะเดี๋ยวเดินไป ชมกันนะครับ ก็ครั้งนี้ก็มาครั้งที่สองนะสำหรับช่องนะครับผม ก็ถือว่ามาอัปเดตวัตถุมงคลนะหลวงพ่อปานกันด้วย นะครับนี่วิหาร นะสวยๆเลย นี่วิหารทางด้านหลัง นะครับเหมือนจะปิดประตูไว้นะครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้ไหม อืม นี่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สวยมากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับถอดรองเท้านิดนึง โอ้โหหลวงพ่อปาน อ๋อด้านในมีหลวงพ่อปานองค์ใหญ่นะครับ อยู่บริเวณด้านในนี้นะ นี่ ใครที่มาแล้วเดินมาข้างหลังนิดนึงนะครับ ก็จะมีวิหารนะ อยู่บริเวณด้านหลัง นี่ก็เป็นคาถาเงินล้านทุกคน นะเอาไปเสริมเอาไปสวดเป็น สิริมงคลแก่ชีวิตได้นะนี่ คาถาเงินล้าน พระคาถายันเกาะเพชร นะครับ อ่ะใครอยากได้เงินล้านนะครับนี่ สวดบทนี้นะครับ สาธุครับทุกคนนะ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพาทุกคน มาเยี่ยมชมถึงที่วัดเลยนะครับแล้วก็ชมวัตถุมงคลกันด้วยนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ ช่องเลาะไปทัวร์นะครับผมก็จะมีวัตถุมงคลใหม่ๆนะครับมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะสำหรับวัดเกจิดังๆนะครับ แต่ถ้าดังเกินก็อันตรายทุกคน <laughs> นะครับมองไว้ก่อนเอ๊ะไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งถาโถมเข้าไปนะครับทุกคนนะ นะครับอะไรที่เป็นกระแสนะครับรอกระแสนิ่งๆก่อนนะครับ ถ้ากระแสนิ่งเมื่อไหร่ยังได้รับความนิยมอยู่ก็ ถึงเข้าไปเล่นนะครับ <laughs> นะอันนี้ก็พามารับชมกันสำหรับวัดบางนมโคนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ สำหรับคลิปนี้เลาะไปทัวร์ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ